อาจารย์ หมูกุ้ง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 เป็นเล่นไปรสดีดีดีซุปก้อนรสไก่จะเมนูอะไรก็จำได้ทันทีอยากกินต้มผมจัดให้แกงอะไรก็ easy แถมยังหอมรากผักชี กลมกล่อมกับรสดี มื้อนี้ดีต่อใจ รสดีซุปก้อนรสไก่ สวัสดีครับกลับมาพบกับพฤตินะครับในรายการจังหวะจะเที่ยวอ่าเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้เห็นภูเขาไหมครับอ่าสนามหญ้าชื่นใจแบบนี้เป็นจังหวัดอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเชียงใหม่เจ้า ไม่ใช่ตอนนี้พี่อยู่ที่ไร่ทวีกาญจน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอ่ะคุณตากล้องวันนี้ว่าไงจะให้ผมเตรียมอาหารบุกป่าฝ่าดงเผากระท่อมเฮ้ยหรือว่าจะให้ผมกางเต็นท์เองอีก
ไม่ต้อง
เฮ้ย
จัดไว้ให้แล้วตรงนู้น
เล่นไป อาจารย์ แหมวันนี้ว่าจะโชว์ skill การทำอาหารซะหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเล่นกีตาร์รอแล้วกัน <laughs> อย่างนอ
อยากกินปลานะวันนี้
แล้วทำไมไม่รีบบอกจะแวะซื้อตลาดให้
อืมมีอุปกรณ์ให้
ให้ผมใส่ชุดนี้เหรอช่างสรรหาเหลือเกินพ่อหนุ่ม ไปพร้อม อืมเร็วเหลือเกินอันนี้จับแมงปอ <laughs> เฮ้ยโอ้โห ตอนแรกผมตกได้นะมันก็ว่ายๆมาสักพักปลาหยุดปลาหยุดได้ไง งงมาก
หยุดไม่กินเหยื่อ
อืมใช่
รอนานแล้ว
เฮ้ยนี่คนตกให้ผมเลยเหรอ
อืมเอาไป
โอ้ย เป็นเล่นไป ที่ไร่ทวีการนะครับนอกจากจะมีจุดกางเต็นท์ที่ feel ธรรมชาติแบบสวยงามแล้วเนี่ยเขาก็จะมีที่พักรับรองสำหรับครอบครัวด้วยนะครับแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบเลยนะครับแต่คนอย่างพฤทธิ์แพ็คเกอร์เนี่ย แน่นอนครับร้องคาราโอเกะแต่แต่แต่อืมล้อเล่นเดี๋ยวผมจะไปพายเรือคายักกันไปตามมา มาเรามาทำภารกิจกันดีกว่าครับก็คือต้องพายเรือกลับหลังใช่ไหมเดี๋ยวขอซ้อมแป๊บนึงนะฮะหมูหมึกกุ้ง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 เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาด พักฝัดเฮ้ยเช้าฟาดผักฟัด เย็นฟาดฟัดฝัดอะไรวะยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดียายมีก็ไปดึงหอยยายมอยเฮ้ยมาพายจนกล้ามขึ้นแล้วพอใจยังคุณตะก้อง อ่ะ
พอแล้ว
ใช่ very good ไปไปกินหอยยายมอยกันเฮ้ย ผมหิวแล้วครับคุณตะก้องจะแกล้งอะไรผมอีกเนี่ย
แกล้งแล้วไปเลือกวัตถุดิบเลยสี่อย่าง
ปลานี่ขอตัดออกแล้วกันทำยากไปหน่อยงั้นเลือกอันนี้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 โอเคสี่อย่างครบแล้วแล้วไม่มีเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรให้ผมเลยเหรอ
ไม่มี
เอ้าแต่ไม่เป็นไรครับอ่ะแต่เรามีรสดีซุปก้อนรสไก่แล้วนี่ไม่ต้องพึ่งเครื่องปรุงแล้วแค่มีรสดีซุปก้อนรสไก่ก็รสชาติเข้มข้นหวานกลมกล่อมอ่ะผมคิดเมนูออกแล้วครับคุณก้องเมนูนี้ถูกใจคุณแน่นอนแกงจืดฟักน่องไก่ถูกใจทั้งครอบครัวอ่ะแน่ อ่าฮันแน่แน่เสร็จเลยครับเป็นไงเมนูหน้าตาดีเหมือนผมเลยไหมไอ้ล้อเล่นเมนูนี้นะครับตอนเด็กเนี่ยคุณแม่ทำให้พฤทานบ่อยมากแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับพฤทใช้แค่รสดีซุปก้อนรสไก่แค่นี้เองตอนเด็กเนี่ยเห็นคุณแม่ใส่นู่นโอ้โหเครื่องปรุงโอ้โหยุบยับเยอะแยะไปหมดเลยนี่ใช้แค่ก้อนเดียวขอชิมหน่อยแล้วกัน อืมอย่างแรกที่พฤทได้กลิ่นเลยนะครับคือกลิ่นของรากผักชีทั้งนั้นที่เราไม่ได้ใส่เครื่องเทศหรือเครื่องปรุงเลยนะครับเรียกได้ว่ารสดีซุปก้อนเนี่ยเขาเข้มข้นจากเนื้อไก่แล้วก็กระดูกไก่ครับทำให้รสชาติของแกงจืดนี้เนี่ยหวานหอมกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆไปเลยครับนี่เลยครับรสดีซุปก้อนช่วย up level แกงจืดแบบเดิมๆให้อร่อยเข้มข้นเป็นรสชาติแบบไทยๆได้ดีสุดๆไปเลยครับ อืม อร่อยมาก รสดีดีดีซุปก้อนรสไก่จะเมนูอะไรก็จำได้ทันทีอยากกินต้มผมจัดให้แกงอะไรก็ easy แถมยังหอมรากผักชี กลมกล่อมกับรสดี มื้อนี้นี่ต่อใจรสดีซุปก้อนรสไก่ กางเต็นท์ริมน้ำชิวๆตื่นเช้ามารับอากาศสดชื่นแถมอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองครับพูดได้เต็มปากกันนะครับไม่ว่า trip ไหนพกรสดีซุปก้อนมาด้วยก็ทำให้เมนูอาหารของพฤทเนี่ยหอมอร่อยกลมกล่อมในพริบตาสามารถหาซื้อได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าทั่วไปถ้าอยากสั่งออนไลน์ก็สั่งได้ที่ Shopee หรือ Lazada ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณรสดีซุปก้อนมากๆเลยนะครับและ trip หน้าอยากพฤทพาไปไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เพจ Wongnai Travel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับรสดีดีดีซุปก้อนรสไก่จะเมนูอะไรก็จำได้ทันทีอยากกินต้มผมจัดให้แกงอะไรก็ easy แถมยังหอมรากผักชี กลมกล่อมกับรสดี มื้อนี้ดีต่อใจ รสดีซุปก้อนรสไก่